สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเอ่อน้องฟิวหัวใจศีลา
น้องฟิวหัวใจศิลา
แล้วก็อะไรต่อครับ
แล้วก็มาแล้วก็มาอยู่กับผมคอม
สุดเซ็ต
เอ็ม
ทีวีนะครับ
ผมก็ไม่อยู่กับผมอาชิระครับผมนะครับผม ส่วนคุณไทเกอร์เขาไม่มีชื่อช่องนะ
มีนะครับชื่อว่า ไทเกอร์เซตโฟนะครับ
เออแต่ขอ
มา
เออประมาณนั้นไป
แล้วทีนี้เราก็จะมาเล่นซ่อนแอบกันนะครับ
มาโอตุ่มโอโอนอยออก
โอ้น้อย ออก
ออก
ผมออกนะครับสองคนนี้ฝ่ายลุงฉุ เล่นกันเลยนะครับ
ไทเกอร์นะไปข้างนอกนะ ไปถ่ายไทเกอร์ไป
พี่กับฟิวไปถ่ายไทเกอร์
หนึ่ง สองแต่เด็กเขาบอกว่าห้ามพูดชื่อพี่มันก็อยากพูด
เออ
สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า เอ็ด ยี่สิบสอง
ห้าสิบนาทีห้าสิบนาที
ไหนได้ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อไม่ได้ไม่ได้
พี่ก็เป็นเปิดไฟหน่อยตัว เอาเลย สี่ห้า สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าหาได้ยัง
ฮะ
เดี๋ยวไปพี่พี่ไปทำก่อนว่าหาได้ยัง
หาได้ยัง หาได้ยังโอเค
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยบอกเอาเลย ไป
เป๊ะ
ไม่น่าจะซ่อนไม่น่าจะซ่อนอยู่ใน ตู้หรอก
อุ้ย มันอยู่ไหนวะ โอ้ พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน ถึงได้ควงแขนเป็นแฟนกับน้อง ว้า เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ
ไม่มีหรอกไม่มี
เฮ้ยเชี่ยใครตบมือวะเฮ้ยอีใต้อีใต้ นี่ หายากจังมัด หายากชะมัดเลย ไปหลังบ้านดีกว่า
บอกคนดูสิว่าไอ้คอมเมนต์ด้วยนะว่าว่าเสาตัวนี้อยู่ไหนบอกสิ
คอมเมนต์ด้วยนะว่าไอ้สองตัวนี้อยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยใครตบมือวะ เฮ้ย
โอ้ เอา ตอนนี้ตอนนี้ครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ข้างในครับ
ไอ้โกโก้
อิวโก้พูดไอ้โกโก้ได้ใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไทเกอร์
อะไร
อยู่นี่ ไทเกอร์ โปไอชีโปไอคอม
เฮ้
เร็วว่ะ ไอคอมเห็นหรือยัง
อืม
โป้งแล้วโป้งแล้ว
ไอคอมมาโป้งหรือยัง
โป้งไป
ไหนมันอยู่ไหนอ่ะ หาดิ
เออยังไม่โป้งยังไม่โป้งเราโป้ง
อย่าไปพ่วงไปพ่วงไป เลยหา
ไทเกอร์
อืม
ไทเกอร์ มันอยู่ไหนวะ
เนี่ย
อย่ามาตายปะ
อะไรวะ
ไทเกอร์ไทเกอร์
อืม
มันอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหนวลมาก
ไม่รู้อะ ดูทีวีอยู่
เดี๋ยวเปิดไอ้ กระเช้าสีดา
เฮ้ย
ไอคอม ไอคอม
ลองใครอย่าไปเสียที
ไอคอม ดูช่องอื่นหน่อยพี่กาเบล
นั่นหนึ่ง
ไอคอมส่งเสียงหน่อย ไทเกอร์ ได้ยินแล้วยัง
ได้ยินแล้ว มันต้องอยู่แถวนี้นี่
เดินออกไป
ไทเกอร์
ต่อต่อต่อ
เสียงเสียงเสียงมันเหมือนกัน ไอคอม พูดดิพูดดิ ไอคอม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้พาทีอยู่ที่บ้านคุณลือทำไมไม่รับสาย รีบไปด่วนเลย
ขอส่งเสียงหน่อย
ไทเกอร์
อืม
มันอยู่ไหน
ไทเกอร์เดินหารอบๆนี้เลย
ไป
มันอยู่ไหน
ไม่รู้
ให้เดาว่าโต๊ะทีวีมันดับว่ามันอยู่แถวนี้น่ะ
มันอยู่ไหนวะ
เราลองหาหาดู
ไอคอม
ไอ้เหี้ย
ระวังหัวแตก
บอกไอ้ของ
ระวังหัวแตก
ไอชีเป็นแล้วไอชีโดนโป้คนแรก อ๋อปวดขี้
อ้าว ชิบหายแล้วห้องรายการต้องทางการตัดสอบไปก่อน
เออไปขี้ก่อนไปที่ไหนอะ
มันก็อ่ะต่อ
ใครเป็นคน
ก็สวัสดีครับ ผมก็จะมาเล่นซ่อนแอบต่อนะครับว่าเมื่อกี้
เอาละ โฆษณาไป
มีคนอยากเข้าห้องน้ำ
ไปไปอ่ะ
ไป
ใครหาใครหา
มันไม่สนุกนะ
ใครหา
ผมเป็นคนหานะผมโดนเป้าคนแรกนะครับ
โอเคไป
โอ้โหฟังอยู่ก็มา เรา มาดูมาถ่ายเสร็จผม
นับ นับไปเรื่อยๆจน นับไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะพอใจ
ผมก็จะนั่งรอชิวๆนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นั่งรอไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะบอกไป
อืม
ไปถ่าย
ถ่ายคนอื่นได้เลย
เราต้องเก่งใจเจ้าของบ้านเล่นยังกันนะ
ในซ่อนแอบ
เล่นน้ำแน่
ยังยัง
ยังยังให้เขาเล่นด้วยไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเห็นเหรอ
เราขอเล่นให้จบ
ห้า สี่ สาม สอง
เดี๋ยว
หนึ่ง โดนแล้วยัง
ตก
สนุก
ตกใจ
ไปอย่างตรงนี้ในบ้าน
เรื่องนอกมันบกหักอ่ะ
เอ้ยเอายังวะ ยังครับยังครับพี่น้องประชาชน
เราเราเพิ่งรับไปถึงห้าสิบแต่ว่าช้าๆเบาๆถูก
ได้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 น้ำในใจนะพี่
อ่า
เชียร์ เชียร์ ไอเชียร์ เชียร์เอาเลย
เจียอยู่ข้างนอก
เอาเลยเอาเลยเชียร์
เนียนที่สุดเลย
เชียร์
ว้าอยู่นู่นกูชื่อไทเกอร์เว้ยไม่ได้ชื่อโคย
เชียร์ เชียร์ บ้าเชียร์ โอ้แอบตรงไหนวะไปดิ
แอบกับไอคอมก็ได้
ไอความแอบไหน ไออาชีมันอยู่ไหนอะ
อืม
ยังไม่เอา มันหาที่แอบยากมาก มันหาแอบยากแอบตรงนี้นะ ไอความไปแอบได้ที่ไหนก็เรื่องของมึง เออ โอ้ยคือที่แอบจะสับ เนี่ยไปจะเห็นแล้ว
ไปนู้นไปนู้น มีอะไรมีอะไรหนูหนูวิ่งผ่านหนูวิ่งผ่าน
โป้ยคอมโดนคนแรก
ไทเกอร์
แอบดีๆไม่ว่าดี
เจ็บตีนไอ้เหี้ย
วิ่งแรงเกิน
จริงเหรอ เอาดีๆมึงโป้งเลยมันจะได้ไม่สิบ
เฮ้ยไทเกอร์
เฮ้ยคนมองไม่เห็นกูไอ้สัส ไอ้
ไปกดทำไมแล้วเนี่ย
แอบแอบโคตรไม่เนียนแม่งไม่เห็นกูเฉย
มันเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ
เออ
ที่ง่ายๆดิมึงหาไม่เจอได้ไงวะ
มามามาใครจะเล่นบ้าง
เล่นอยู่บ้านนี่ตุยเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบต
ไปคอมเป็น นะครับรอบนี้ไอ้เหี้ยคอมเป็นนะครับ
คลิปปั่นจักรยานเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูก่อนโมงสองโมงครึ่งเอง
มานะครับคุณคอมเป็นนะครับ
เนี่ย แอบไหนดีวะ
เออ
แอบบนหลังคาไหมพี่
ไอ้นี่ก็
ตกลงมาตกลงมาเป็นช่างแอร์บินได้
เออ
เล่นกับพวกมันอยู่บนนี้
วันนี้มันแอบเราใครก็มานี่ที่ฐานที่แอบให้
อย่าอย่าเข้าไปรี่ในห้องเด้อ ไม่กิ้งกะลิง
เอายัง
ยัง เกือบไผ่เป็นเกือบไผ่
เอ อ พอจะรู้ละที่แอบ
ปั่นจักรยานวะ
ยัง นี่ตามมานี่
เอายัง
ไอ้เดเกอร์ไปแอบดิโอเค
ไทเกอร์พี่ด้วยมานี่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  ไทเกอร์เออไทเกอร์แอบตรงนั้นแหละ
กินอะไรนะผู้หญิงคือคนแอบผู้หญิงปั่นจักรยานอันนี้ใส่กัน
เอายัง ยัง
แดดมันยังจ้าหน้าเหนื่อยอยู่เลย
ยัง
พี่กับพี่ไทเกอร์อยู่ไหน
เกอร์มันแอบอยู่ เห็น
ไอ้ก็ออกมาก่อนดิ
ไม่ต้องไม่ต้องไทเกอร์อยู่นั่น
ไหน
อยู่โต๊ะนู่น
โคตรเนียนเลยกูจะแอบไหนดีวะ
เดี๋ยว
พี่ว่าอยู่ตรงนี้เนียนไหมนะ
กูแอบง่ายๆไหนอะ
เฮ้ยนี่นี่แอบไม่ง่ายจะหายอ่ะ
ผมว่าตรงนี้ดีไหม
เออตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เนียนที่สุดแล้ว
พระหลวงพ่อโตเฮ้ยพระหลวงพ่ออีโต้ด้วย
เฮ้ยอย่าแบบไม่ใช่เรื่องนะ เออมันไม่ได้แหละ แอบในห้องนะ
ห้องน้ำผมไม่เอาพี่
เออแอบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ครับ
โอ้ไทเกอร์
เดี๋ยว โอเค
ก็นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับบ๊ายบาย
อืม